คอนเมื่อคืน ดูก่อนคุณแม่ทั้งสองเป็นพิธีกรให้ค่ะ คุณแม่อุ่นกับคุณแม่เบส เอ็นดู ฉุกเฉินนาทีฉุกเฉิน ด้วยคือแบบ เนาะชุลมุนไม่ได้ชุลมุนหรอก คุณแม่ทั้งสองบอกว่าไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้ตั้งหลักอยู่ๆลูกๆก็มาให้เป็นพิธีกรเฉย เสื้อผ้าหน้าผมยังไม่พร้อมเลยอะไรอย่างนี้ บอกเลยคอนเมื่อคืนสนุกมากดีงามมาก คนโก้เขินแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง เขินทำไมก่อน นั่นแหละ ดูพิธีกรสองพิธีกรสาวสวย คุณแม่ทั้งสองก่อน น่ารักมากทุกคนคุณแม่เขาก็แบบเอ็นดูพี่เบส ดูเขินๆยังไงไม่รู้ พี่เบสก็ น่ารัก น่ารักทั้งสองคนเลยทุกคน
ใจนะครับผมบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีมานานแล้วพี่เบส
ใช่
ตั้งแต่เราทัวร์มาโอ้โหปีนี้เข้าปีที่4นะครับ
อ่า
ใครที่อยู่กับพวกเรา4 ปีชูมือฮะ
เอามีฝั่งนี้มี 5 ปีด้วย
อยู่มา 5 ปีแล้วเหรอโอ้โห6 ปีมีไหมฮะ
ฝั่งนี้กี่ปีครับ5 ปีเหมือนกัน
โอ้โห 5 ปีเลยนี่แหละครับผมเขาบอกว่าความรักนะที่แรง support พวกเราพี่เบส
ใช่
กำลังใจ
ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ยังคงเหนียวแน่นฮะพอดี น่าจะเป็น โอ้โห ได้ข่าวว่าแชร์แตกอะ ตอนเปิดจองบัตรอะโอ้โหวันแรก1,000 กว่าท่าน ปกติเรา น่าจะจุได้ประมาณ
1,600 1,700 คนได้ไหม
1,600 1,700 โอ้โหเดี๋ยวปีหน้านะปีหน้านะ
ประมาณนั้นนะครับ
ถ้ายังเหนียวแน่นขนาดนี้นะ เราย้ายเข้าไปจัดอิมแพค
เราเช่าแบบราชมังคลากีฬาสถานได้ไหม
ราชมังเลยเหรอ
เออ
วันนี้นะ วันนี้ถ้าเราจัดเอาดอนะ สวย
<laughs>
ฝนตกนะพี่เบส <laughs> เราขออิมแพคดีกว่าเอาอิมแพคไปไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊อปปักตะไคร้ได้ไหมล่ะป๊อปปักตะไคร้ได้ไหมล่ะ
ฮะ ให้ผมปักตะไคร้เหรอ
เออ
พี่เบสก็พูดไป ถ้าผมปักมันจะเป็นปลูก แล้วก็รดน้ำนะ
เป็นมรสุมเลย
พี่เบสไหมล่ะพี่เบสไหมพี่เบสไหมพี่เบสไหม
ได้นะ
เฮ้ยเอาละฮะโอ้โห ได้ด้วยเฮ้ย เรามาพี่เบสเรามาข้างหน้านิดนึง ด้านนี้เห็นบ่อยแล้ว เห็นบ่อยแล้ว ด้านหลังด้านหลัง
โอ้
โอ้โห
อันนี้หิวข้าวใช่ไหมครับ
เฮ้ย เซลขนาดนั้น ตื่นเต้นตื่นเต้นพูดอะไรไม่ออกคนพูดไม่ค่อยเก่งด้วย
อันนี้คือเราเตรียมตัวกันมาอยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ
เราเตรียมตัวกันมาอยู่แล้วเนาะ
โอ้โหเพิ่งบอกเมื่อกี้นะ
<laughs> ใช่
ขออภัยนะฮะ สูตรพี่เบสนะฮะ พอดีรองเท้า กางเกงติดรถมาพอดี เดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่า
อืมแฟนแฟน
เลยค่ะน้องสาวสุดสวยนะฮะอันนี้จ้า สบายดีนะคะ โอเคครับผม บรรยากาศร้อนไหมฮะร้อนไหมฮะไม่ร้อนเนาะ แต่ว่าผมเห็นตอนเข้ามาอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม กับขออภัยด้วยนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ
คนเยอะมากใช่ครับ
มีข่าวว่าใครล้มมีบาดแผลนิดนึงนะ
เอาฝั่งนี้
โอ้โห
ดีขึ้นยังครับ
หายเร็วๆนะฮะหายเร็วๆนะหายเร็วๆนะครับผมหายเร็วๆนะ
โอเค
มันต้องรีบขนาดนั้นเราได้ดูกันทุกคนอยู่แล้ว วันนี้ก็ จะพูดอะไรอ่ะพี่เบส
หมายถึงว่าวันนี้มันเป็นการรวบรวมบรรยากาศเก่าๆที่พี่ๆทุกคนนะครับคิดถึงรักนะตะวันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้4
ใช่
ปีแล้ว
โอ้โหสุดยอดมากครับพวกเราเดินทางมา นานไหมล่ะมันก็นานอยู่นะแต่ว่า
ก็นานนะยังดูเหนียวแน่นยังแบบพลังรักยังแบบเต็มฮอลเลยวันนี้
เฮ้ยอยากมีแบบนี้ทุกวันเลย
ไม่
ทีมงานเดี๋ยวจะมาเซตระบบแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาเขา
stream live ตอนนี้ขึ้นไป 8,700 คนแล้วฮะโอ้โห
โอ้เยอะมาก
ที่ผมโพสต์ไปเมื่อกี้พี่เบส มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งยืนตรงนี้แหละ ตอนน้องสาวเช็ค โอ้โหมุมดีด้วย
อืม
ซ้อมเขาซ้อม เก็บมือไว้ก่อน ต้องไปดูนะใครมาที่นี่คุ้มวันนี้คุ้มคุ้ม
โอ้คุ้มมากๆนะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
<laughs> คุ้ม ในกลุ่มก็คุ้มครับ
วันนี้แอบเห็นคุณยายที่
อ๋อ
นี่
มากับโอ้สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่
มีดอกไม้
ฝากมาให้เนาะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะ
นี่มีคุณยายมา
คุณยาย เรียนเชิญคุณยายนิดหนึ่งนะครับผมเรียนเชิญคุณยายนิดหนึ่งครับ
คุณ หรือว่า
โอ้โหน่าจะ
เราควรไปหาคุณยายไหม
เราเดินไปดีกว่าพี่เบสเราเดินมาดีกว่า
อ่า
ฮะ จะมาถ่ายรูปอะไรโอ้โหเวลาเขามีค่า มาครับมาครับโอ้ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับรอบก่อนเห็นแบบไปรอน้องปายที่งานวันเกิดด้วย
วันนี้โอ้โห ไปรอน้องไปที่งานวันเกิดด้วย
ใช่
ขออนุญาตนะคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อ
71เนี่ย นั่งหน้าด้วยวันนี้อาจจะเต้นหนักเลยนะ ถ้าแม่ลุกขึ้นเต้นและทุกคนไม่ลุกขึ้นเต้นอายแม่นะคะ อายแม่นะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
ค่ะมาถึงบ่าย 2 โมง ค่ะ จากโคราชมา
จากโคราชโอ้โคราชบ้านเองเลยแม่
ค่ะ ค่ะ เอาแค่นี้ละ
เขินนะเขินนะเขินครับมีความสุขนะแม่นะครับวันนี้ครับผมโอ้โห นี่แหละฮะเขาบอกว่า ทุกคนโอ้ยจะพูดอะไร <laughs> พูดไม่ออก ตื้นตันใจ สวัสดีน้องน้ำชาด้วยนะฮะ ออนเดลาสมาแล้ว ขอบสวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ น้องต้อม น้องช้างนะ น้องหนุ่ย น้องเอกนะ น้องโอมนะฮะ อันนี้ขอบคุณมาก โอ้โห มีแต่คนหล่อๆเลย ขวัญใจแม่เบสทุกคนนะ แม่เบส รับเลี้ยงดูทั้งวงนะ <laughs> ทีมงานให้สัญญาณด้วยนะฮะ
โอเคไหม
โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวส่งมอบความสุขด้านหน้าเวที แล้วก็ให้พี่ๆหน้าจอได้รับชมกับค่ำคืนนี้ครับผม 4 ปีรักนะตะวัน